สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อ่า ติ๊กจะพาทุกท่านมาดูอ่า อ่าผลเกาลัดนะคะ นี่คือ อ่าผลเกาลัดที่ได้ปลูกไว้อ่าที่บ้านนะคะ ปีนี้ก็ มีลูก ออกผลมาให้อ่าได้ชมกันนะคะ นี่คือผลเกาลัดนะคะที่ได้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ปีนี้ก็มีผลมีลูก ออกมาให้ได้ชมกันนะคะ อาเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูผลเกาลัดกันนะคะ ที่ อ่ามันกำลังจะเริ่มแก่แล้วอะค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะดูสูงๆหน่อยค่ะ อ่านี่คือผลเกาลัดนะคะ ที่แตกฝักแล้วใกล้จะแก่แล้วค่ะ อ่ามาดูฝั่งนี้ค่ะดกมากเลยอะค่ะ ลูกเป็นพวงพุ่มเลย อ่าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ผลเกาลัดนะคะ โอ้ลูกโตมากเลยนะคะ เป็นพวงย้อย อ่าก็เริ่มแตก ก็เริ่มแตกอ่าฝักแล้วค่ะ แต่ยังไม่แก่มาก ฝั่งนี้ก็ ยังไม่แก่นะคะ ยังลูกยังเขียวอยู่เลยค่ะ รอให้แก่ เต็มที่ก่อนนะคะ ถึงจะได้เก็บ อ่า อันนี้ก็เป็นพวง เป็นพุ่มนะคะ อันนี้ก็ แตกฝักออกมาแต่ยังเม็ดยังไม่ดำอะค่ะ อ่า ฝั่งนี้นะคะ ลูกก็ยังเป็นพวง ย้อยลงมาเลยค่ะ อ่า ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เป็นพวงย้อยลงมา ค่ะ วันนี้เราจะมาดูต้นเกาลัดนะคะ นี่คือเกาลัดที่ปลูกไว้ในบ้านนะคะ นี่คือต้นเกาลัดไทยนะคะ ก็ได้ปลูกไว้ อ่าเป็นระยะเวลา อ่าประมาณหนึ่งปีแล้วอะค่ะ พอปีนี้ก็ออก ออกผลให้ได้เห็นกันนะคะ อ่านี่คือ ผลเกาลัดนะคะที่ได้อ่าออกผลให้ได้ให้ได้เห็นนะคะในปีนี้นะคะ นี่คือผลเกาลัดก็จะเป็นเป็นรูป อ่าลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะออกเป็นพวงย้อยอย่างนี้นะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเกาลัดที่ปลูกไว้ในบ้านกันนะคะ เกาลัดก็ อ่าเป็น ไม้ต้นไม้พุ่มนะคะ ใบจะเป็นพุ่มเลยนะคะ ดูลักษณะใบต้นเกาลัดกันนะคะ ใบเป็นพุ่มแล้วก็ยาวนะคะ อ่าเกาลัดจะเป็น อ่าไม้พุ่มปลูกไว้เป็นร่มเงาอ่าให้ บังแดดได้นะคะ ลำต้นก็จะเป็นพุ่ม ใบ ใบก็จะใหญ่นะคะ ใบยาวด้วยใหญ่ด้วยนะคะ อ่านี่คือต้นเกาลัดนะคะ ปีนี้ก็ได้ออกผลให้ได้ อ่า ให้ได้เก็บกันนะคะ นี่คืออ่าลูก ของเกาลัด ที่ปลูกไว้นะคะอ่าปีนี้ก็ได้เห็นลูก อ่าลูกเกาลัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเกาลัดกันนะคะ อ่านี่คือลูกเกาลัด ที่ อ่าใกล้จะ แก่เต็มที่แล้วนะคะ อ่าก็จะมี เป็นเปลือกสีแดงนะคะ แต่ยังไม่เข้มมากนะคะ นี่คือลูกเกาลัดที่ปลูกไว้นะคะ เกาลัดไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเหมือนกระสวยเลยนะคะ ยาวๆ อ่าอันนี้ลำลูกของเกาลัดนะคะ อ่ามาดูทางนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงย้อยลงมาเลยนะคะ นี่คือลักษณะลูกเกาลัดที่ ยังดิบอยู่นะคะ ก็จะเป็นอ่าลูกสีเขียว อันนี้ลูกดิบนะคะ ก็จะเป็นผลอ่า เปลือกยังสีเขียวอยู่เลยนะคะ เพราะยังไม่แก่ ส่วนมาดูอ่าอีกฝั่งนี้ก็จะเริ่ม เปลือกก็จะเป็นสี สีแดงแต่ยังไม่เข้มมากนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดข้างใน เมล็ดข้างในที่ ถ้าแก่เขาก็จะแตกออกมานะคะ แตกออกมาเมล็ดเกาลัดข้างในอยู่ข้างในฝักนะคะ อ่านี่คือเกาลัดที่ปลูกไว้นะคะ ปีนี้ก็ดีดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้อ่าพาทุกท่านมาดูเกาลัด ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ได้ผลผลิตอ่าออกลูกมาให้ได้ชมได้เห็นกันนะคะ อันนี้ลูกเกาลัดก็ยังไม่ได้ชิมดูเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ก็จะได้ทานกันแล้วนะคะ ใกล้จะได้อ่าทานลูกแล้ว อันนี้ก็ยังไม่แก่เต็มที่นะคะ อันนี้ลูกก็ยังเขียวอยู่ยังไม่ได้แก่เต็มที่นะคะ ดูอีกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝัก อ่าลูกโตพอสมควรนะคะ ฝักยาวเรียวเลยนะคะ อันนี้ฝักก็ อ่าเมล็ดก็แตกเองอะค่ะ ถ้าฝักเขาแก่เมล็ดอ่าเปลือกฝักเขาก็จะแตกอย่างนี้นะคะ นี่คือข้างในฝัก อ่ายังเขียวอยู่นะคะ น้ำตาลยังเขียวอยู่ ยังเก็บไม่ได้นะคะ ต้องให้รออ่าเขาแก่เต็มที่ก่อนนะคะ ถึงเก็บ สีก็จะสวยนะคะ ฝักของ อ่า เกาลัดนะคะ ก็จะเป็นฝักสีแดงสวยมากเลยนะคะ เห็นเขาว่าต้นเกาลัดอ่าปลูกไว้เป็นไม้พุ่ม ไม้ประดับได้นะคะ เพราะว่า อ่าฝักเขาถ้ามันแก่มันก็จะสีสดสีแดงสวยเป็นไม้ประดับได้นะคะ นี่คือลูกเกาลัดนะคะ ที่แตกเองนะคะ แต่ข้างในฝักยังเป็นสีเขียว อ่าเป็นสี อ่าเหลืองๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นลักษณะเม็ดสีแดงไอสี สีดำอ่าสีน้ำตาลก็จะแก่เต็มที่นะคะอ่าฝั่งนี้ก็จะแก่หน่อย อันนี้ฝั่งนี้ก็จะ ยังไม่แก่นะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ต้องให้รอให้แก่ก่อนนะคะ ก็จะออกเป็นหย่อมๆนะคะ อ่ะฝั่งนี้ก็จะมีลูกอีก ข้างในนู้นก็โอ้นะคะ ข้างในอ่าสูงสูงนู้นก็จะมีอีกนะคะ อ่าข้างในสูงสูงนู้นน่าจะแก่เต็มเต็มที่แล้วอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จะอยู่สูงหน่อยค่ะ โอ้ฝั่งนู้นนะคะ น่าจะแก่เต็มที่แล้วแต่จับไม่ถึงอะค่ะ อ่านี่คือเมล็ดเกาลัดที่ได้เก็บอ่าในต้นนะคะ ที่ได้เก็บอ่าบางส่วนที่แตกฝักเต็มที่นะคะ อ่าฝักที่แก่เต็มที่ก็จะมีสีดำสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้ค่ะ